ต้นเงินไหลมาเทมา แค่ชื่อก็ทำให้อยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ อย่ารอช้า วันนี้เราจะพามารู้จักกับต้นเงินไหลมาเทมากันค่ะ ต้นเงินไหลมาเทมา ด้วยชื่อที่เป็นมงคล ทำให้เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่คนนิยมปลูก ไม่แพ้ต้นไม้มงคลชนิดอื่น เชื่อว่าต้นไม้นี้จะนำโชคดีมาให้ ช่วยให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ต้นเงินไหลมาเทมา เป็นพืชในวงศ์บอน มีลักษณะเป็นไม้เลื้อย ลำต้นอวบน้ำ เลื้อยพันด้วยรากพิเศษที่ออกมาตามลำต้น ใบ เป็นใบเดี่ยว โคนใบเป็นรูปหัวลูกศร ปลายใบเรียวแหลม ใบมีสีเขียว ผิวใบมันเรียบ ดั่งมรกต การปลูกและการขยายพันธุ์ สามารถปลูกใส่กระถาง หรือแช่น้ำประดับแจกันก็ได้ โดยใช้ลำต้นในการขยายพันธุ์ ซึ่งการแช่น้ำประดับแจกันในบ้าน นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศด้วย